สวัสดีครับ วันนี้พบกับโอ้โหทอยนะครับผม วันนี้จะมารีวิวตัวนี้กันครับ เป็นงานของ Fools Paradise นะฮะ กับ The Vinyl Collection กับ BTTFOOL จริงๆมันก็นะ Back to the Future นะฮะ <laughs> ตัวนี้นะฮะ จะทำมาในธีมของ Dragon Ball จะเป็นตัวเบจิต้ากับทั้งตอนเด็กในรูปแบบของตัวหนังของเรื่อง Back to the Future นั่นเอง ซึ่งเหมือนก็เอามาล้อตัวทรังนะฮะที่ อะไรนะย้อนเวลากลับมาอะไรอย่างนี้นี่ อันนี้จะเป็นรูปโปรโมทของเขานะฮะนี่เรามา แกะดูข้างในกันดีกว่า โอเค ตัวนี้กล่องนะฮะจะค่อนข้างที่จะ ใหญ่บาเลเตอร์ บาลากัก ปุ๊บปับ ตัวกล่องก็คือมันจะไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะฮะก็คือจะมีตัวหน้ากล่องอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ตัวด้านหลัง ที่จะมีเป็น ตัวสัญลักษณ์ของเขาแบบนี้ จะมีสติกเกอร์ของเขาด้วย โอเค ทีนี้เรามาแกะดูข้างในกันดีกว่าช้าๆ ฮะ รอแป๊บนึงนะฮะน้องติ๊ด ตัวข้างในมันจะบุตัวแผ่นพลาสติกมาอีกทีหนึ่ง แบบนี้ ตัวข้างในก็จะเป็นลักษณะประมาณ แบบนี้นะฮะ นี่มันจะใส่มาในกล่องเป็นช่อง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  นะฮะก็คือ จะมีเป็น ตัว นี่ฮะตัวด็อกเตอร์นะฮะอันนี้ คือจะมาเป็นลักษณะแบบประมาณแบบนี้ นี่ ชุบอันนี้ผมวางไว้ ตรงนี้ดีกว่า นะครับ ซึ่งงานของค่าย Full Paradise Paradise เนี่ยมันจะเป็นตัว soft vinyl นะฮะ ก็คือตัวใหญ่แต่ว่าข้างในเป็น soft มันจะไม่ได้หนักหรือว่าอะไรมาก นะฮะตอนนี้คือตัวเบจิต้าเนี่ย อันเรียกเบจิต้าเลยแล้วกันแต่มาในธีม นี่ฮะของเป็นด็อกเตอร์ นะผมจำชื่อด็อกเตอร์ไม่ได้ก็คือตรงนี้จะมีนาฬิกา ที่บอกเวลา ตัวแว่นข้างบน ฮะชุดก็คือจะเป็นชุดเกราะของเขาแต่ว่าจะมีเสื้อ มาคุมอยู่อีกทีหนึ่งเป็นร่างซุปเปอร์ไซย่าบลูนะฮะ ส่วนรองเท้ามาใน อะไรนะ จำชื่อรุ่นไม่ได้ จะมาเป็นรุ่นตัวนี้นะฮะ นี่ ชึบ รายละเอียดก็จะประมาณนี้ นะฮะกับตัว เบจิต้า ทีนี้ตัวอีกตัวหนึ่งก็คือตัวฟรัง นี่ ตัวทั้งนะฮะ ก็มาจะมาเป็นในธีมของเด็กอะ่ะผมจำชื่อผมจำชื่อตัวละครไม่ได้จริง <laughs> นะฮะอันนี้คือทรัง ก็มามีสเก็ตบอร์ดนะ ตัวที่บินได้ มีตัวแม็ก นี่ นะฮะตัวนี้ที่เลียนแบบตัว Nike Max มา ชึบนะฮะก็มีนาฬิกาเป็นน่าจะเป็นคาซิโอนะตอนนั้น แล้วก็มีถาบ ห้อยข้างหลังมาด้วย อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ชึบเขาก็จะยืนคู่กันมองนาฬิกาอย่างนี้ อีกชิ้นหนึ่งที่เขามีมาให้ด้วยนะฮะ ก็จะเป็น นี่ ตัวรถ เขาจะมีตัวไอ้ รถ ที่เอาไว้ย้อนเวลาด้วยแถมมาให้คันหนึ่ง นี่ นะครับ ส่วนตัวรถมันก็จะมี ตัวฐานตั้งมาให้ด้วย นี่ฮะเขาจะมีตัวสี่เหลี่ยมเล็กๆเดี๋ยวผมมาดูอีกทีนึงว่ามันเอาไว้ต่อกับอะไรนะฮะ แล้วก็จะมีเสา อันนี้เป็น Black Punch Arcade นะน่าใช่ปะ อะไร ก็คือเหมือนมันเป็นตู้หยอดไอ้รถโยกของเด็กอะฮะนี่เขาจะทำมาเป็นลักษณะแบบนั้น ฮะ แล้วก็ มีฐานนี่ คือเป็นฐานรถมาให้อีกอันหนึ่งด้วย เดี๋ยวเรามาประกอบดูกันนะฮะสักครู่นะครับ ผมเก็บอันนี้ก่อน นี่นะฮะอันนี้ประกอบด้านข้าง ตัวนี้น่าจะเอาไว้ลอง นี่ครับมันจะมีเสา มาให้อีก2ตัวแบบนี้ฮะคือจะเป็นตัวที่เอาไว้รองรถ อีกทีหนึ่งมา อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห ตกใจ ไอ้ส่วนปลายตรงนี้นะฮะมันจะ ขยับได้นะฮะคือเหมือนหมุนได้ ตามแบบให้รถโยกได้ตามที่เราต้องการได้เลยนะฮะ เนี่ยฮะ โคตรน่ากลัวเลย โอเค ปรับเสาให้ตรงกัน โอเคฮะไอตัวเสาเนี่ย มันใส่เข้าไปไอตัวเนี้ย ค่อนข้างยาก เอาเป็นว่าผมไม่ใส่แล้วกันเพราะว่าดูแล้วใส่น่าจะ เรื่องใหญ่เลยน่าจะถอดออกยากเอาเป็นว่าผมไม่ใส่ตัวเสาแล้วกันเดี๋ยวเอาไว้โชว์รถอย่างเดียวแล้วกัน นะครับ โอเค ไอตัวเนี้ยเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นว่าเอารถวางเป็นอย่างนี้ไปปกติแทนแล้วกันนะ นี่ก็จะไปวางเป็นแบบนี้แทนเพราะว่าดูแล้วเสาใส่ยากมากเลยฮะกลัวหักด้วยประเด็น อ่ะคราวนี้เราจะมาดูรายละเอียดแต่ละตัวกันช้าๆอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่ะซึ่งตัวทั้งนะฮะ อ่ะก็จะเป็นสีประมาณนี้ รายละเอียดสีต่างๆก็จะมีเป็นแบบไฮไลท์ตามมุมตามขอบ ของเสื้อผ้าอยู่บ้างนะฮะ นี่ ตัวรองเท้าเขาก็จะล้อเลียนตัวของไนกี้มาเลย นะครับมีสเก็ตบอร์ดทางนี้ก็จะเขียนเป็น Full Para นะฮะข้างล่างเขียนว่าอะไรไม่แน่ใจ นี่ก็จะเป็นด้านนี้เป็นลาย อ่ะส่วนอีกตัวหนึ่งนะฮะคือเบจิต้า นี่รายละเอียดตัวสีด้านหลังเนี่ยก็จะไล่ตาม เฉดมุมเฉดสี ตามขอบตามอะไรบ้างนะฮะอันนี้ นี่เขาก็จะไล่สีเฉดส่วนต่างๆมานะฮะตัวสีผม สีหน้าอะไรประมาณนี้ ซึ่งตัวนี้ถ้าเทียบกับตัวของไอตัวซูเปอร์ไซย่า3เนี่ย เพราะอันนี้น่าจะเป็นตัวเทียบเท่ากับตัวเล็กอะ่ะไม่ใช่ตัวใหญ่นะฮะ นี่ก็จะประมาณนี้ ส่วนรถ ก็จะมีเป็นไล่เงาของตัวรถให้แบบดูเป็นเงาเงาอยู่ด้วยนะฮะพวกตามตัวถังนะฮะฝากระโปรงเนี่ยจะเล่นสีอยู่ เหมือนกันนะฮะตัวนี้ นี่ ชึบ นี่ โอเคส่วนตัวฐาน ที่เป็นอีกส่วนหนึ่ง ก็จะไล่สีที่ฐานเหมือนกัน เป็นออกแนวส้มก็คือจะเป็นสีโทนของตัวหนังอยู่แล้ว อันนี้ก็จะเป็นตัวเหมือนที่หยอดเหรียญ นะฮะ โดยประมาณ อันนี้ก็จะมีเขียนแคปชั่นนะฮะ watch your step ไว้ด้วย นี่โอเค อันนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นอีกงานหนึ่งนะฮะที่เราเอามาแกะให้ดูนะฮะรีวิวให้ดูกับตัวของ Full Paradise กับตัว BTTFOOL นั่นเอง ใครชอบก็ใครที่เป็นแฟนหนังเรื่องนี้ แล้วก็ชอบดราก้อนบอลด้วย ผมว่า ตอบโจทย์อย่างรุนแรงเลยฮะตัวนี้ หรือถ้าใครเป็นแฟนดราก้อนบอลอยากเก็บตัวนี้ก็ได้นะฮะ ถือว่าโอเคเลย ให้มาเป็น 2 ตัวเลยก็รถ 1 คันถือว่าคุ้มมากเลย ก็คือจัดมาเป็นเซตของมันแบบนี้เลยนะฮะ โอเค อันนี้เราก็เอามาให้ดูกันอีกตัวหนึ่งในวันนี้นะครับ ถ้าใครชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดซับให้โอ้โหทอยของเราด้วยนะสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ